กระผมได้นำลูกแก้วของหลวงพ่อไปบูชา แล้วก็ทำเป็นกสิณโดยให้ลูกแก้วนั้นอยู่อยู่ในทรวงอก แป๊บเดียวก็เห็นเป็นพระมหาสังกัจจายนะ ท่านมาบอกคาถาว่าอย่างนี้ มหาสังกัจจายนังมหาเถโรอาหังวันทามิภูรโต มหาเถโรคุณังมหาลาโภสุขีภวันตุเมบาลีอันนี้ถูกต้องหรือเปล่าขอรับ
ไม่ไม่ไม่ผิดแบบถูก
อ๋อ ใช้ใช้ก็ใช้ได้ผมท่านพ่อ
อ้าว ก็ถูกเนี่ยท่านบอกยังไงก็ต้องถูก
โอ้โห
คาถาที่พระมาบอก
ครับครับ
หรือเทวดามาบอกนี่ไม่ควรจะสงสัย
อ๋อ
แต่ว่าตัวถ้าท่านตั้งใจจะช่วย
ครับ
ถ้าเวลาจะนึกว่าคาถาต้องนึกถึงท่านท่านใช้กำลังท่านช่วยอย่างหนึ่ง
อ๋อ
คาถาก็จะนะอาเจกนิยมบูชานะ
ครับครับ
เห็นไหมที่พุงพุยเนี่ย
โอ
ท่านอ้วนเนี่ยก็เป็นมหาเศรษฐีพุงใหญ่
้ ครับครับ
ใช้ได้
ใช้ได้ครับว่าแบบ
ใช้ได้
ครับ
แต่ความจริงถ้าใช้กสิณเป็นนี้เออใช้แก้วเป็นนิมิตนะ
เอา
ใช้ได้ดีมากกรรมฐานนะ
เอา
เพราะเป็นอาโลกสิณ
ครับครับ
แต่ปริศนาที่อยู่ที่ฮาวาย ก็ใช้ได้ปกติ เวลาจะไปไหนแค่นึกว่าเห็นภาพแก้วแล้วจะอยู่ในลูกแก้วก็ไป
ว่า
ความจริงพวกเราไม่ได้ดูอะไรแค่ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคราวหนึ่งตำรวจเขากั้นเขาจะตรวจใช่ไหม
ว่า
แกนั่งรถยนต์ไปแกนึกขอให้แก้วแก้วคุมรถตำรวจมองไม่เห็นไปสบาย
โอ้ โอ้ผ่านไฟแดงได้ไหมนะ
ไม่ใช่ไฟแดงเขากั้นเขาจะตรวจ
โอ้ โอ้อย่างนี้ก็ถ้าจำเป็นขึ้นมาก็พอพออาศัยได้
ใช่ใช่